สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็หลังจากเดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะก็กลับมาถึงห้องนะคะมาจากสนามบินแล้วก็มาถึงห้องก็เหนื่อยนะคะทั้งนั่งรถมาสนามบินขอนแก่นแล้วก็นั่งเครื่องจากขอนแก่นมากรุงเทพแล้วก็นั่งรถจากสนามบินมาที่โรงแรมนะคะแล้วก็มาถึงโรงแรมนะคะก็เหนื่อยนะคะแล้วก็อาบน้ำนะคะทาเซรั่มอะไรเนาะก็จะนอนพักผ่อนนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะพาไปทำบุญนะคะทำบุญที่วัดที่เราเคยทำประจำนะคะแล้วก็ไปทำที่ ศาลา อะไรนะศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะเรามา ทุกครั้งเราก็ไปทุกครั้งนะคะทำบุญตรงที่เราเคยไปนะคะก็มาบ่อยนะคะนับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะคะก็ ไปกราบไหว้ศาลหลักเมืองขอพรอะไรนะคะแล้วก็ พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่ เป็นที่เคารพบูชาของชาวกรุงเทพแล้วก็คนทั่วไปแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ไปกราบไหว้ย่าแฟงนะคะแล้วก็ขอพรย่าแฟงนะคะแล้วก็จะไปตรง ศาลพระพิฆเนศนะคะตรงห้วยขวางนะคะแต่ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอติดตามนะคะแต่ว่าก็จะพาไปเดิน ซอยเจริญกรุง 21 นะคะตลาดย่านแถวนั้นน่ะก็จะมีแต่คนจีนนะคะค้าขายแล้วก็ของกงของกินน่ะ ครั้งที่ผ่านมาเคยไปเดินนะคะแล้วก็ ของกินเยอะนะคะแล้วก็รอบนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะของ เจริญกรุงซอย 21 นะคะเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเราก็อยู่แถวนั้นนะคะพ่อเคยพามาขายของแต่จำไม่ได้ว่าเจริญกรุงซอยที่เท่าไรนะคะจำไม่ได้เดี๋ยว ครั้งหน้ากลับไป เดี๋ยวกลับบ้านนะคะก็จะไปถามอานะคะว่า ตรงที่พ่อเคยอยู่สมัยก่อนนะคะตอนที่ทัดดาวยังเด็กอะเคยมาขายกุ้งกับพ่อนะคะพ่อจะหาบกุ้งอะขายเร่ไปเรื่อยๆนะคะนั่นแหละเดี๋ยวจะไปถามอานะคะว่า เมื่อก่อนอยู่เจริญกรุงเท่าไรนะคะเดี๋ยวก็ยังไงก็จะตามไปนะคะตรงซอยที่เราเคยอยู่นะคะสมัยตอนเป็นเด็กนะคะยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะคะมาอยู่กับพ่อนะคะพ่อพามากรุงเทพนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้นะคะก็จะขอนอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินนะคะเจริญกรุง 21 นะคะดูตลาด พ่อค้าแม่ขายนะคะชาวจีนของเรานะคะขายของน่ากินมากเดี๋ยววันนี้ขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ของขายเยอะมากค่ะบรรยากาศก็ร้อนร้อนมากนะคะ
ดีมปั๊บไป
แล้ว ทีนี้ได้บอกเขาไหม แล้วได้บอกไหมว่าไปซื้อตรงไหน
บอ เขาไม่ได้ถามว่าซื้อที่ไหนเขาถามว่าซื้อแยกหรือซื้อเป็นชุดก็เลยว่าซื้อแยก
อ๋อ เออ แบบว่าของกินน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะบรรยากาศภายใน
เนื้อหนังเนื้อหนัง เออ ก็ถูกแล้วไม่เอาเนื้อล้วนว่างั้น
ก็ไปทำบุญมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินกลับนะคะ จะไปขึ้นMRT นะคะกลับ นะคะ แล้วก็ ระหว่างทางนะคะ ก็จะรีวิวนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ ขายของในตรอกนี้นะคะ
อ้อมของเอาใช่ไหม เอา 15,000ไม่ยอมเหรอไอ้สัส ฮะ15,000มึงไม่นี่เหรอ15,000มึงไม่เอาเหรอ
ของกินเยอะนะกินทั้งนั้นเลยค่ะน่ามาเดินมากนะคะ ฝั่งทางโน้นก็จะมีนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ข้ามไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตคลองสามวานะคะ
แล้วทำไมมึงไม่เขียนไว้